อือ
นี่
นี่
นี่อาลูนา
สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ama pkp Channel เนาะคืนนี้ก็พบกับอากิน้อยอีกเช่นอีกเช่นเคยเนาะก็คือคืนนี้เราสิพาทุกคนไป จับตูแมงเนาะ
แมงจีนุ่น
แมงอิแมงจีนุ่นเด้อทุกคนสิไปจับแมงจีนุ่นเนาะแล้วก็สิมาเฮ็ดเมนูอาหารกินอยู่สวนของเราเนาะนี่จะเป็นเราอยู่สวนอาคาน้อยเนาะอยู่ในสวนของอ้ายอาคาน้อยเด้อคือเรามาเฮ็ดเรือนแล้วก็มานอนอยู่นี่กางเต็นท์นอนอยู่นี่เนาะยังบ่กลับเรือนเทื่อแล้วก็ตอนนี้เรากำลังเจ้าข้าวเจ้าข้าวป่าไว้แล้วก็มื้อหนึ่งเราสิไปจับตัวจีนุ่นมาแล้วก็กินเนาะมีหนูมีหัวปลาดุกเนาะหัวปลาดุกคืออาม่าเอามาให้แล้วก็ตัวหนูนี่เราใส่กับไว้เนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันตอนเราไปจับตัวจีนุ่นเด้อเดี๋ยวนี้เราเจ้าข้าวป่าไว้ก่อนเดี๋ยวเจอกัน
อืม
โอเคเนาะทุกคนหลังจากที่เราเจ้าเข้าป่าไว้แล้วเราก็สิมานี่เนาะก็คือจะเป็นต้นไม้แบบนี้เลยเด้อแล้วก็มัน
อยู่ในสวน
อืมอยู่ในสวนของเราใกล้ๆอันเรือนของเราเลยแล้วก็มีตัวจีนูนอยู่บ่อนนี้นะทุกคนเห็นบ่นี่นี่บ่อนนี้นะ
เดี๋ยวซูมให้เบิ่งนะ
อืม
เดี๋ยวไปใส่ก่อนยวง
ซุ่ม
อืม
เด้สองตัวเห็นบ่
อืมสองโต
สองตัวแล้วก็มีสามตัวสี่ตัว
มีหลายเมื่อกี้สามโต หลายอยู่เนาะต้นนี้เนาะนี่
อู้ เราสิเอาไม้ตัวนี้ตีตีลงมาเนาะ
เกาะลงมา
อืมค่อยๆ
มันสิหนีบ่
เออมันสิหนีหุ
เดี๋ยวบ่เฮ็ดจั่งนั้นบ่เฮ็ดจั่งนั้น
เดี๋ยวนี่ตกลงมาแล้วนี่ทุกคนเห็นบ่ตกมาแบบนี้เลยนี่คือตัวจีนุ่นเด้อเห็นเด้ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวน้อยเฮาสิหักขามันแบบนี้เนาะถ้าบ่หักขาเดี๋ยวมันสิหนีหักแบบนี้
ตกละ บ่อันหักเป็กของมันก็ได้ละแล้วก็ใส่ถ้วยเลย
อืม นี่เนาะ
อืม อืมได้ละ ตัวอ่อนบ่ทิ่มก็ได้
อืมแล้วก็ใส่แบบนี้เลย
อันนั้นบ่หักก็ได้
นี่เราจะเอาปีกมันออกเนาะเดี๋ยวถ้าบ่เอาออกมันจะบินหนีนั่นน่ะ ใส่ไปแบบนี้แล้วก็เอาต่อ
โอเค เอาต่อไปเอาต่อไป
ได้สองตัวแล้ว
นี่นี่เห็นป่ะ
นี่เห็นบ่ตัวน้อยๆนี่นี่ นี่ อยู่นี่ก็มีตัวหนึ่ง เสียวได้บ่นี่ เออตกลงมาแล้วนี่
ตกละ
นี่ตัวน้อยๆเนาะ ตัวนี้คือตอนเรา ไปหาหน่อเนาะไปขุดหน่อคือเห็นอยู่ในดินบักหลายๆแต่ว่าตอนนี้มันออกมาแล้วมันบ่อยู่ในดินแล้วเด้อนี่ เอาต่อยังอีกตัวหนึ่ง นี่
ในพุ่นก็มีอีกตัวหนึ่ง
อืมตกมาแล้ว
พุ่นก็มีอีกตัวหนึ่งตัวหน่อย
อืมเดี๋ยว
นี่ เห็นบ่ตัวนี้
บ่ได้
นี่แต่ว่าตัวหน่อยพอ
ตัวน้อยโพดก็บ่เอาเนาะ
อืม
มาซอกอีกเด้
ซอกต่อซอกต่อ
อ มาซอกไปนำกันเด้อทุกคน เออที่นู่น
เห็นอีกละเห็นอีกตัวละ
เห็นอีกตัวหนึ่งแล้วแต่บ่ฮู้ว่าไม้สิฮอดล่ะ ไม้บ่ฮอด <laughs> บ่สั่งเอาตัวนี้ไม้บ่ฮอด ไม้บ่ฮอด ซอกตัวใหม่
โอเคทุกคนตอนนี้เราเปลี่ยนต้นกันเนาะเพราะว่าต้นเมื่อกี้มันอยู่สูงโพดแล้วก็เอาบ่ฮอดเนาะ นี่ตอนนี้เราอยู่ต้นมะขอม แต่ว่าเราเห็นเราเห็นหลายตัวอยู่ เดี๋ยวเราสิเอาเด้อ ค่อยๆเด้อทุกคนเดี๋ยวมันตกหมด นี่ได้แล้วตัวหนึ่ง นี่อยู่ตรงนี้ก็มี อยู่นี่มีสองตัวเลยโอ้ตัวหนึ่งตก นี่ นี่ โอ้ตกหมดอยู่พุ่นก็มีอีกเนี่ยเบิ่งทุกคน
นี่
อืม โอ้มีหลายสุดเลยอยู่หันก็มีหลาย โอ้
สิเอาจะได้
ค่อยๆค่อยๆลง ค่อยๆเอาค่อยๆเอา
มันอยู่สูงแล้วก็เลยเอายาก
เอาตกเลยติ
อืม
มันนะ
อยู่เทิงยังมีอยู่เทิงมี
นี่นี่ยังมีอ่ะ
เออ
นี่นี่ก็ นี่ ตกตกตัวนี้ก่อน ตัวตกเมื่อกี้นี่ ไปทางได้แล้ว จัดการตัวนั้นกันเลย นี่ นี่
เรียบร้อย หมดแหละ
นี่ บนนี่ได้ห้าตัวเด้อ นี่อย่ามาโมโมไง นี่
นี่
พอสิได้กินอยู่ เห็นบ่
เออ
อย่ามาโมโมเลย อืม
ได้หลายอยู่เนาะ
อืม มันสิมีสิมีต้น ต้นแบบ โตแบบนี้กินต่างหากเด้อ โตโตแบบนี้อันมีหลายเนาะเมื่อกี้เห็น
อือถ้าเป็นต้นที่มันมากเนี่ยมีหลายชุด
อืม มันมีเป็นหางเป็น เต็มต้นเลยเมื่อกี้เห็นนี่แต่ว่ามันอยู่ค่อนข้างอยู่ไกลเนาะแล้วก็เมื่อกี้เอาบ่ได้ นี่ เอาหาต่อไปเด้อทุกคนหาหาเอาให้มันพอกินเนาะ โยงโยงไปไปมีอีกบ่
เบิดละติ น่าจะหมดแล้ว
ไปเฮาไปไปเบิ่งต้นอื่นต่อเนาะหรือว่าบางเทื่อเฮาก็สิไปคั่วกินส่ำนี้ก่อนเนาะ โอเคทุกคนเฮาย้ายมาเปลี่ยนต้นมาเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ตอนนี้เฮาได้ตั้งแบบนี้ไว้นี่ ต้นนี้รู้สึกว่า มี มีมีหลายน้อยนึงเนาะ นี่เฮาสิตั้งไว้แบบนี้แล้วก็เฮาสิสานให้มันหล่นลงมาอยู่นี่เนาะ นี่ไปถ่ายอยู่นี่ไว้เดี๋ยวเฮาสิสาน เออไปเลย
อืม
ไปมอไล เออประมาณนั้น เอาตัวอยู่นี่หมด มีสองตัวตกมา อ่ะตัวมันยังกัดเหรอ
นี่นี่นี่อยู่นี่มีตัวนึง
โอเคครับ
นี่ทุกคน เฮาสั่นแล้วก็มันตกแบบนี้เลย
คันถ้าถ้า
นี่
ถ้าถ้าเราเห็นหางใหญ่ๆหรือว่า ต้นที่ว่ามันมีหลายเนาะจนใบไม้สิหมดเนาะ เราสามารถปูผ้ายางแล้วก็ไปสานแบบนี้ได้เด้อโอ้ตกมาตอกตอกตอกหลายสุดเลยคนหลาย เดี๋ยวสานอีกเด้อเบิ่งเด้อ
อืม
นี่นี่นี่เด็ดตกไหมละ
ตัวใส่
นี่
นี่ เบิ่ง
นี่ตัวที่นุ่น ตัวนี้ครบเอาไปคั่วกินโอ้สุดยอดเลยทุกคน
มันอยู่ในดินเนาะ
อืม
ตัวนี้มันอยู่ในดิน
ตอน ตัวตอนตอนอ่อนๆมันสิอยู่ในดินแล้วก็ ใหญ่มามันก็สิออกมากินใบไม้เนาะแล้วฮอดฤดูมันก็สิไปฝังอยู่ดินคือเก่าเนาะตัวนี้เนาะ
ตอนนั้นเราไปขุดหนอเห็นบักหลายๆ
อืม
ตัวจีนุ่นตัวนี้ ใส่ไป อึบ
ตัวนี้
นี่ใส่
อ้ามันตกไปทางอื่นหมด
ได้อีกตัวหนึ่ง
ตกไปทางอื่นหมดทางพุ่นคือสิตกหลาย
นี่เนาะท้องมันจะเป็นแบบนี้ อ้วนๆเลย
เขาบ่ได้ปูพยางไว้แล้วก็ซอกยาก โอเคพอกินแล้วติ
พอกินละ พอกินละกะ
อ๋อพอกินอยู่คือนี่ นี่ มีหลายได้หลายตัวอยู่ เดี๋ยวมื้อหน้าสิไปเอาหลายๆให้ทุกคนได้เบิ่งเด้อ คืนนี้เอาส่ำนี้ก่อนเพราะว่าหิวแฮง
เอาพอกิน เดี๋ยวนี้เรายังบ่ได้กินข้าวเด้อ
อืม
ฮอดสิบโมงแล้ว ไปเราสิไปเฮ็ดอาหารกันเนาะ
อืม จักโมง
สิไปเฮ็ดเมนูโตจี้นูนกิน
เก้าโมงครึ่งบ่ฮอดสิบโมงกะ
เบิ่งไว้เก้าโมงครึ่งละบ่เห็น เออเห็นแล้วเห็น
ยังบ่ฮอดข้าวค่ำ
เก้าโมงครึ่งแล้ว
ยังบ่ได้กินข้าวค่ำเลย
อืม หิวข้าว หิวข้าวแฮง เป็นยาฆ่าเด้อตัวนี้ เราถางแล้วก็มันออกมาใหม่ กำลังออกดอกงามๆเลยเบิ่งไว้
ตัวจินุ่นสามารถไปซอกได้เด้อมันสิมีตาม ต้นไม้เอ่อต้นใบไม้อ่อนๆเนาะ ถิ่นแถวอีสานก็น่าจะมีเนาะ แถวอีสานน่าจะมีอยู่
มันจะอยู่บนต้นไม้ที่ว่ามีใบอ่อนๆเด้อทุกคน แล้วก็มีอยู่บนต้นแบบ มีบ่อนสูงๆแนวนั้นน่ะ มันบ่อยู่บ่อนต่ำๆ
หรือหรือว่า ต้นต้นที่มันมักอาศัยอยู่เนาะสิเป็นต้นกาโม
อืม
ต้นกาโม โอเคทุกคนตอนนี้เราสิมาคั่วกันเด้อ สิมาทอดตัวจิ้นนุ่นกินกันเนาะ
อันนี้จะเป็นใส่น้ำมันบ่
แม่นน้ำมัน มีน้อยเดียว
ใส่น้ำมันก่อนแล้วก็
ตัวตัวลิง เจ้าบุญรอดกินหมด
<laughs> เจ้าบุญรอดกินน้ำมัน
อืมกัดแล้วก็เฮ็ดหกมันน่ะทุกคนบ่แม่นกิน
เบิ่งในหม้อกัน เฮ้อ บ่
อันนี้แหละ
อันนี้จะเป็นแบบเฮาเฮ็ดอาหารค่ำเนาะ
อืมอาหารค่ำ
หน่อยเดียวเฮ็ดพอกิน เดี๋ยวมื้อหน้าสิไปจับหลายๆแล้วก็สิให้สิถ่ายให้เบิ่งเนาะเทื่อหน้า
อืม
มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดน้อยเดียวกิน เอาหลายก็เดี๋ยวกินบ่หมด
เอาพอกินก็พอ
เออ นี่ทอดไปแบบนี้เลย
นี่โอ้ ตุยสุด
น้ำมันหลาย เดี๋ยวนี้เป็นตากินอยู่เนาะเดี๋ยวนี้ตอนนี้มันฮอดยามกิน
อืม ตอนนี้ อ้วนๆอยู่
เป็นอ้วนๆ
นี่อาลูน่ากินน่ากินท้องอ้วนๆ
อืมคั่วแล้วก็แบบพุงขึ้นหลายสุดเนาะ
อืม
แล้วก็หอมจนหิวข้าวอดบ่ไหวแล้ว <laughs> หิวข้าวแรง เบิ่งแหม
นี่แบบนี้แหละเนาะอยู่อยู่ป่าบ่บ่อดของกิน
อืม
อาหารการกินบ่อด
เหลืองเหลืองเลย
มีโตจินุ่นมีโตปลาโตกบมีโตหนูให้จับกินเนาะทุกคนเนาะมีผักให้กินโอ้รู้สึกว่าหม้อเฮากำลังสิไหม้แล้วน้ำมันแห้งหมดแล้ว
อืมได้น่าจะได้แล้วกะ
<laughs> อืมปรุงเอาวันนี้โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เฮ็ดอาหารเอ่อคั่วตัวแมงจีนุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ตอนนี้เราสิให้ทุกคนมาเบิ่งนี่มักไหม้แปลกๆนี่เนาะนี่อย่ามาอย่ามาเห็นบ่
อืม
อันนี้ให้ทุกคนทายว่าเป็นมักแตงโมหรือว่าแตงลายเด้อให้เวลาสิบวิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคอมเมนต์มาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเฉลยอ่าบ่บ่เฉลยเถอะเดี๋ยวสิพาให้เบิ่งเนาะตอนนี้บ่แม่นมักแตงโมบ่แม่นมักแตงลายเด้อตัวนี้เด้อมันสิเป็นมักไม้แปลกๆอีกชนิดหนึ่งเนาะที่มีค่อนที่มีอันนั่นน่ะหมากของมันค่อนข้างแข็งเนาะ
เปลือกมันแข็ง
อืมที่ที่มีความแข็งแรง
แข็งสุดๆแข็งคือไม้เลย
อืม บ่ปานนั้น <laughs>
เบิ่งแหมผ่ายาก มาท่าเบิ่งทางในมันสิเป็นแบบใด
อืม
แต่ถ้าเราเบิ่งแนวนี้มันจะคือหมักแตงลายเนาะ
เดี๋ยว อืมคือมักแตงลายกับมักแตงโม
อืมแต่ว่าเราเอิ้นมันว่าจั่งใดก็ยังบ่บอกเธอเด้อ
<laughs>
<laughs> เราเอิ้นมันว่า
เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเด้อ
อืมมาเบิ่งทางในมัน
อืม
เบิ่งแม่ผ่ายากสุด อือ
ดับไฟฟ้าเออ นี่
นี่เห็นแล
เดี๋ยวบ่ให้เห็น้เดียวเห็นแล้ววะ
ว <laughs> เห็นน้อยหนึ่งแล้ว
นี่
<laughs> นี
เนื้อของมันก็สิเป็นประมาณนี้เด้อ
่
เบิ่งบ่แม่นแตงโมบ่แม่นแตงหลาย
ตัวนี้เขาจะ
ฮู้ฮู้บ่ตัวนี้เฮากินมาหยังเฮากินแก่นมันเด้อทุกคนเด้อ
อืม แล้วก็อันตูขาวๆหันเราเอาไปจ้ำเจียวกินกับข้าวก็ได้
อืมตัวนี้ตัวนี้ก็กินได้แต่ว่าเฮาแก่นมันเฮาแกะกินลิ้นเด้อตัวนี้เด้อเฮา
ต้มแล้วก็
อืมต้มแล้วก็แกะกินลิ้น
เอามาแกะกินลิ้นคือแกนตะเวนเลย
นี่ ผ่าแบบนี้แล้วก็
ผ่าอีก
ไปต้ม
อืม
เดี๋ยวเฮาสิให้ทุกคนได้มาซิมกันเนาะ <laughs> ให้ให้ ให้กล้องมันซิมแทน ฮับกินไอแทนเนาะ
อันนี้เราจะเอิ้นมันว่าแตงโมป่าเด้อทุกคน
แตงโมปลาก็บ่แม่นมันสิมีชื่อเอิ้นของมันต่างหากแต่ว่า
เราเรา เราบ่รู้ชื่อบ่รู้เอิ้นแล้วก็เราเลยตั้งให้มันว่าแตงโมป่า <laughs> มันจะมีอยู่ป่า
<laughs> แตงลายปลาแตงลายปลานี่
อืม นี่หน้าตามันจะเป็นแบบนี้เลย
มีลายเลย คือกับแตงโมน้อยนึงคือกับแตงลายน้อยนึงเนาะ
อืม คือหมักแตงลาย
นี่ประมาณนี้แล้วก็เอาไปต้ม
ใส่หม้อเลย
ต้มประมาณสิบห้านาทีหรือว่าสิบนาทีก็สุกเนาะทุกคนเนาะ
อืม
บ่ต้มโดนหลายก็ได้
โอเค
โอเคเดี๋ยวเฮาสิถ้าให้มันสุกเนาะแล้วก็มาเบิ่งนำกัน โอเคทุกคนตอนนี้อาหารของเฮาก็ สุกหมดแล้วเนาะแล้วก็ ยังบ่สุกหมดเทื่อมี ปิ้งหนูยังบ่สุกดีนี่ น้ำมันกำลังชาดชาดชาดอยู่ หนูหน่อยเนาะหนูหน่อย ป้าไว้ก่อน พอดีเฮากำลังสิกินแล้วก็เดี๋ยวพอดีสุกเนาะ โอเคตอนนี้เฮามาซิม โตแมงจีนุ่นกันเด้อทุกคนนี่ อาหารพวกเขามีซ้ำนี่ มีแมงจีนุ่นแล้วก็ มีเผ็ดแห้ง แล้วก็ต้มผักเนาะตัวนี้เป็นต้มน้ำเป็นน้ำแกงต้มผัก แล้วก็มีข้าวเจ้าอืม นี่ ข้าวเจ้าคือข้าวเหนียวเลย นี่ ข้าวเจ้าเด้อ อืม มาชิมแมงจีนุ่นกัน อ่า เห็นบ่ อันนี้บ่มีครีมมันยังเด้อบ่ทันเลือกหรอก สะอาดเนาะตัวนี้เนาะ อืมจำเผ็ดแห้ง โรซ่า อืม โอ้ย กินหน่อยกินเบิ่งบ่
บ่กิน
<laughs> ไอ้กินหน่อย เพิ่นบ่มักกินแนวอันนั้นเนาะ แนวเป็นแบบ แนวแนวเป็นแมงว่าง่ายๆแนวเป็นแมงไอ้กินหน่อยบ่ค่อยมักเนาะ อืม อืม ปั้นข้าวเหนียวก็ประมาณนี้เด้อ หรือว่าเราตำมุนๆใส่แจ่วเนาะ ตำเป็นเผ็ดแล้วก็จ้ำกินก็ได้เด้อ อืม อืม แซ่บแซ่บ โอเคพากินหน่อยกินข้าวกันนะทุกคน เดี๋ยวนี้รอท่ารอท่ามักแตงลายปากของเราสุกเนาะตัวนี้เนาะ มากินข้าวมา โอเค ทุกคนตอนนี้แตงลายปลาของเราก็น่าจะสุกแล้วเนาะ พอพอดีเรากินข้าวอิ่มแล้วก็เรา สิมาต่อตัวนี้กันเลยเนาะ แชร์ทุกคนได้เบิ่งกัน เดี๋ยวเราเอาลงกันเด้อ
โอ้ฮ้อนๆเลย
อืม จอง ตัวนี้บอกเลยว่าค่อนข้างแข็งเด้อทุกคน นี่เดี๋ยวนี้ก็แข็งคือเก่า อาโล อายะ นี่
เอาออกมาอีกอันหนึง
อาชุใส่ไว้นี่เลยเนาะ
อืม หมักแตงโมป่า
โอ้กินมาหมดแล้วขึ้นนี่เนี่ยแน่
อู้เบิ่งแม่ควันหอก ฮ้อนเอาแถววะ
เอา
ปะโถมาเบิ่งหน้าตามันตอนสุก
ตอนสุกตอนสุกกับตอนดิบกับ
เว้ย
มันก็คล้ายๆกันเนาะ
อืมลองแก้เบิ่ง แกะ ทางใดมัน
เดี๋ยวสิลองแกะกินให้เบิ่งอ่ะ นี่ แกนมันค่อนข้างค่อนข้างใหญ่เด้อทุกคนเด้อตัวนี้ <coughs> ไอ้โอ้ฮอนฮอนฮอน สดสดใหม่ๆสดสดเลยพี่น้อง นี่ แกนมันสิใหญ่เนาะตัวนี้มันแตกแล้วเดี๋ยวสิกัดให้เบิ่ง อืม ประมาณนี้นี่มาเบิ่ง นี่แต่ว่าตัวกินของมันก็ ซ้ำกับแกนตะวันมันหยังเนาะแกนตะเวนมันหยัง อืม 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 นี่ก็ประมาณนี้ อืม สวยงามแล้วด้วยเนาะ แล้วก็มีความแซ่บมีความมัน โอเค ทุกคน ตอนนี้เราก็สิพอประมาณนี้ก่อนเนาะ แล้วก็สิไปนอนแล้ว ตอนนี้ก็นี่สิบโมงครึ่งแล้ว เห็นบ่ เห็นบ่
อืมบ่เห็น อืม เห็นแล้ว
สิบโมงครึ่งเนาะตอนนี้เนาะ แล้วก็ไปล้างตีนล้างมือล้างหน้าแล้วก็นอนเนาะทุกคนเนาะที่นี่เนาะ เฮาอยู่สวนอาคารน้อยคือเก่า จนกว่าสิแล้วเฮือนตัวนี้เนาะบ่สิบ่กลับเนาะเพราะว่าเที่ยวไปเที่ยวมาก็ค่อนข้างลำบากเนาะทางก็บ่ค่อยดีเนาะ อืมอยู่นี่แล้วก็หากิน ตามตามลำห้วยแม่นหยังเนาะ ซอกจับแมงจีนูนซอกจับตัวเขียดแม่นหยัง ซอกเก็บผักกูดแม่นหยังเนาะซอกเก็บเอ่อซอกจับปลาแม่นหยังมา เฮ็ดกินอยู่สวนแบบนี้ก็มีความสุขคือกันเนาะแล้วก็ สะดวกสบาย อยากได้อยากอยากกินหยังไปเอากินโลดเนาะ บ่ได้เสียเงินซื้อแล้วก็ ถ้าเป็นอยู่บ้านเนาะ ก็บ่ได้ซื้อคือกันแต่ว่า มีบางคาบเราก็ได้ซื้อเนาะ แนวอื่นๆกินเสฉวนแม่นหยังบ่เนาะ ก็ซื้อกินอยู่เด้อบ่แม่นว่าบ่ใส่ใจบ่ซื้อกินเลยสิกินแต่ของป่าเลยก็เป็นไปบ่ได้เนาะเพราะว่า เราก็ต้อง ร่างกายของเราก็ต้องการแบบของธรรมชาติพร้อมแล้วก็ของ ที่เขาผลิตออกมาพร้อมเนาะแล้วก็ได้ซื้อกินเนาะ โอเคคลิปแบบคลิปนี้ก็ เป็นคลิปหากินแบบบ้านๆเนาะการใช้ชีวิตเนาะโอเคคลิปนี้ก็สิมีประมาณเนาะถ้าไปมักแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ama pkp channel เนาะก็ขอลาไปก่อนเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย